เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอนุบาลผไทวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในงานปิดภาคเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนอนุบาลผไทวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนา ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะ พระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังโดมกิจกรรม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียน และครูผู้สอนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันประเภทต่างๆ จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเกียรติบัตร ผู้แทนนักเรียนเข้าใหม่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบ คน เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว เป็นนักเรียน โรงเรียนอนุบาลผไทวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนา และผู้แทนนักเรียนที่จบการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบห้า คน เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนาได้รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน พร้อมกิจการโรงเรียนอนุบาลผไทวิทยา เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกของจังหวัดนครปฐม มีพื้นที่ดำเนินการ เจ็ด ไร่ ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนอนุบาลผไทวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนา มุ่งเน้นพัฒนาวิชาการควบคู่คุณธรรม ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน สองพันหกสิบหก คน มีครูและบุคลากรรวม เก้าสิบเจ็ด คน ในการนี้ทอดพระเนตรเทศกาลผลงานนักเรียน อาทิ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ฝึกการคิดวิเคราะห์ การใช้เหตุผล อีกทั้งได้เน้นจัดการจัดการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดอย่างสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก รวมถึงมีนโยบายให้ครูวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อปรับปรุงแก้ไข และเป็นที่ปรึกษาให้แก่นักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่นโครงงานเครื่องเก็บขยะบนผิวน้ำ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองในการเข้าประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อการศึกษาและดูแลสิ่งแวดล้อม จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันความสามารถในด้านต่างๆ เช่นงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียน โรงเรียนเอกชนครั้งที่ เก้า ระดับภาคกลาง และการแข่งขันการวาดภาพ ตำรวจสืบสวนกลาง ซี ไอ บี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อให้นักเรียนฟังพูดอ่านเขียนภาษาต่างประเทศได้อย่างถูกต้อง เช่นภาษาจีน ผ่านสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เข้าใจง่าย โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็มในวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และคะแนนเฉลี่ยทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรโรงครัว ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาได้ดำเนินการปรับปรุงโรงครัวเดิม ที่มีอายุการใช้งานมานาน เพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะที่ดี เริ่มปรับปรุงเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทำการติดตั้งระบบแก๊สหุงต้มที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน ระบบการจัดน้ำมัน การกำจัดน้ำมันและไขมัน และติดตั้งเครื่องล้างจานอัตโนมัติ